สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมเช่นเคยเนาะกับป๊าโจ้สอนตีลาย วันนี้ผมก็จะมาสอนลายโปลิสตัวนี้เนาะเป็นตำรวจ ภูธรจังหวัดขอนแก่นเนาะก็เป็นลายบางทีท่านเห็นอาจจะเห็นแบบ พวกลายแนวประมาณเนี้ยแนว ลายไทยแนวแบบลายแบบว่าที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับแนวลายไทยๆเนาะก็อาจจะรู้สึกว่า ท่าทางจะดูแบบจะตียากตีแบบว่าไม่น่าจะโอเคละส่ง จ้างเขาตีลายดีกว่าอ่ะเรามาดูกันว่าลายอย่างเงี้ยเวลาที่คนที่รับตีลายกันเงี้ยครับว่าเขาตีกันแบบไหนเนาะก็เรามาเริ่มจากตรงไหนดีเรามาเริ่มจากพื้นข้างหลังก่อนนะเนาะพื้นข้างหลังก่อนนะครับเราก็ตีลายปกติเลยถ้าพื้นข้างหลัง ว่าพื้นพวกนี้ท่านน่าจะตีเป็น แล้วอ่ะเนาะไม่น่าจะ มีอะไรยุ่งยากเนาะ สีมันแนวสว่างสว่างหน่อยตึ๊ด อ่ะอันนี้แล้วกันเนาะ โอเคจากนั้นท่านก็มาทำขอบเนาะก็ดูจากคลิปที่แล้วก็น่าจะเป็นอยู่แล้วเนาะก็มาใส่ขอบให้เขาหน่อย เราก็จะได้ขอบมาแล้วขอบเขาเป็นสี ออกแนวเลือดหมูป่ะ ก็ถ้าไม่มีสีนะครับเราก็เข้าไปเลือกเฉดสีของเราได้ตามต้องการนะครับ น่าจะออกประมาณนี้เนาะ นี้ละกันอ่ะเข้มขึ้นมาหน่อยโอเคโอเคก็จะประมาณนี้เนาะ พอยหลักของเราที่จะมาดูคือจะมาดูตัวนี้เนาะในการตีเวลาเราตีลายเนี่ยครับเราก็จะเริ่มจากเหมือนที่ผมพยายามย้ำเนาะเริ่มจากข้างหลังมาข้างหน้าก่อนนะครับก็เราก็เริ่มจากพื้นข้างหลังละตรงนี้ละแล้วเราก็มาตีพื้นตรงนี้เนาะ เราก็ตีพื้นข้างหลังก่อนเลยสีอะไรเอ่ยสีเทาๆเนาะ สีเทาๆตัวนี้ไหม อ่ะตีกันไปก่อนแล้วกัน ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับว่า อยากให้อะไรยังไงเนาะหรือแบบว่าให้ผมตีโดยคร่าวๆหรือแบบว่า ป๊าโจ้ไม่ต้องอะไรมากก็ได้อะไรเงี้ยแบบว่าสอนแบบนี้ดีกว่าอะไรเงี้ยครับได้นะครับบางทีผมก็อยากจะฟังเสียง คอมเมนต์จากหลายๆท่านเนาะ เราก็ได้มาแล้ว พอเสร็จปุ๊บจริงๆตรงเนี้ยครับตรงเนี้ยพื้นตรงเนี้ยเราใส่บางๆก็ได้นะครับเราไปลดค่า fill เขาลงเนาะ สักเหลือสักประมาณสัก5อะไรเงี้ยครับเพราะว่าพื้นตรงเนี้ยมันเป็นพื้นบางๆเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะว่าเราอย่าลืมว่าเราไป ตอนจบเนี่ยเราไปเจาะตรงพื้นตรงนี้เพื่อไม่เกิดฝีเข็มที่มากเกินไปด้วยนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมไปเจาะของพื้นตรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะมาถึงตรงนี้เนาะที่เราจะตี ต้องอย่างนี้ครับว่า ลายเนี่ยครับมันเราพยายามมองให้ออกเนาะว่าลายเนี่ยมันคล้ายๆกันพอมันคล้ายๆกันเนี่ยเราสามารถที่จะ Copy หรือหมายถึง Duplicate ลายหรือแบบว่าสลับอะไรเงี้ยได้นะครับก็มาถึงตรงนี้ก่อน เราก็ตีไปตามสภาพของเขาอะเนาะ ที่เราเห็นนะครับเราก็ตีไปตามปกติเลย มาดูตรงนี้เนาะทีนี้ท่านเห็นผมตีไหมว่าเวลาที่ตีลายนะครับลายตรงเนี้ยมันจริงๆมันเป็นลักษณะเหมือนเขาเรียกอะไรนะ เป็นดอกพิกุลหรือดอกอะไรตัวนี้อย่างเงี้ยเนาะแต่ทำไมผมตีเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้ครับมันเล็กอยู่นิดเดียวเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้มันเล็กอยู่นิดเดียวการที่ท่านที่จะไปแบบว่า ให้มันเกิดลวดลายให้เกิดขึ้นอย่างเงี้ยครับบางทีมัน ไม่สามารถที่จะทำได้หรือแบบทำไปก็ไม่มีประโยชน์ที่จะให้มัน เกิดลายเกิดขึ้นสมมุตินะครับสมมุติท่านเห็นอย่างนี้ใช่ไหมท่านจะตีอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่างเงี้ยเนาะ ทีนี้เห็นนะท่านเห็นไหมว่าการที่ตีลักษณะแบบนี้ที่ให้เข้ากับ ให้มันเข้ามุมลักษณะแบบนี้ครับ พอจะมองเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมที่จะให้มันเกิดการเข้ามุมลักษณะแบบนี้บางทีมันแค่นิดเดียวอะครับบางทีมันก็ ไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่ดังนั้นในเมื่อมันไม่เกิดประโยชน์เท่าไหร่เงี้ยบางทีเราก็ ไม่มีความจำเป็นจะต้อง ไปใส่ลงรายละเอียดทั้งหมดก็ได้นะครับไม่ต้องจำเป็นต้องใส่ดังนั้นเราตีที่แบบว่า พอที่จะมองเห็นว่าลายมันเป็นอะไรเพราะอะไรเพราะลายตัวเนี้ยมันพื้นที่มันขนาดเล็กอยู่นิดเดียว ใช่ไหมครับมันพื้นที่ขนาดเล็ก คือลายตัวเนี้ยมันไม่ถึง10เซนนะครับพอไม่ถึง10เซนเนี่ยมันก็เลยไม่จำเป็นที่แบบว่าท่านที่จะต้องไปใส่ลวดลายครบทุกอย่างอะไรเงี้ยครับ เราก็ได้มาละ ดูใหญ่ไปหน่อยเนาะ สัก 1.2 ได้ไหมประมาณนี้แล้วกันเนาะ ประมาณนี้ นะครับทีนี้เวลาที่ท่านเจอลายลักษณะแบบนี้ครับเห็นไหมว่าซีกอันนี้ครับเห็นไหมตั้งแต่ซีกตรงเนี้ยกับซีกเนี้ยท่านมองดีๆนะมันเหมือนกันถูกต้องไหมซีกด้านนี้กับซีกด้านนี้มันเหมือนกันทั้งแถบนี้เหมือนกัน ทีถ้ามันเกิดมันเหมือนกันบางทีท่านก็ตีแค่ข้างเดียวแล้วท่านก็ copy ไปก็ได้นะครับสมมุติเราตีด้านใดด้านหนึ่งเนาะ คลิปนี้ ท่าทางอาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็ เดี๋ยวพยายาม จะให้มันสั้นที่สุดอะเนาะ ถ้าเป็นไปได้ท่านก็ ลองดูทีละขั้น ตอนนะครับ บางทีแบบว่าท่านอาจจะได้ไอเดียเนาะว่าเวลาพี่เอาไปทำงานจริงนะครับ จะได้รู้สึกว่ามันทำงานมันตีกันแบบนี้นะอะไรเงี้ยครับ เราได้ลายมาครึ่งหนึ่งแล้วเนาะ ทีนี้ครับเติร์ดถึงไหนแล้วนะ อย่างที่ผมบอกตอนแรกเนาะว่าลาย2อันเนี้ยมันเหมือนกันในเมื่อมันเหมือนกันเราก็ทำยังไงเราก็พลิกด้านไปเลยเนาะ เห็นไหม เราก็ได้ลายมาเรียบร้อยแล้ว2ฝั่งโดยที่ไม่ต้องไปเสียเวลาที่ตีใหม่เนาะ จากนั้นเราก็ เหมือนกันนะครับตรงกลางก็เหมือนกันเห็นไหมซ้ายกับขวาเหมือนกันเราก็พลิกด้านเหมือนกันเนาะพลิกด้านเหมือนกันแล้วก็ทีนี้ มาตีตรงไหนตีด้านหลังเนาะตีด้านหลัง เราก็ได้เหล็ก JD เรียบร้อยเนาะเราก็ตีข้างหลังต่อ เห็นไหมเราก็ได้มาละได้ JD มา ซ้อนกันแล้วเนาะ ก็ท่านใดสนใจ อยากจะ เรียนตีลายกับผมก็ทักมาได้นะครับผมจะมีเพจชื่อป๊าโจ้สอนตีลายเนาะก็สามารถที่จะทักทายเข้ามาได้นะครับ ได้มาละพอเสร็จปุ๊บเราก็ตีทหารใช่ไหมครับ ทหารสีดำ ตีทหารเนื่องจากว่าทหารตัวเนี้ยเขาเรียกอะไรนะถ้าเราไม่ได้แบบไปยึดตีสัดส่วนเขานะครับเช่นไม่ตีแขนตีขาเงี้ยจริงๆก็ตีได้นะครับบางคนเขาก็ตีเป็นสัดเป็นส่วนเป็นให้เป็นเห็นเป็นแขนเป็นขาอ่ะเดี๋ยวผมตีแบบรวบไปก่อนให้ดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู เราก็ได้ทหารมาแล้วใช่ไหมครับ สมมุตินะครับว่าเราต้องการตีเป็นสัดเป็นส่วนบางทีแบบท่านเห็นบางคนตีแบบว่าเอ๊ะ ดูแล้วเป็นมิติจังเลยผมตีนี่ก่อน ตีแขนเนาะบางคนเขาแบบว่าเขาตีตัวเสร็จปุ๊บแล้วเขามาตีแขนก็ได้นะครับก็ท่านก็สามารถใช้จินตนาการขึ้นมาสมมติท่านบอกว่าท่านอยากจะสร้างมือขึ้นมา สร้างมือสร้างแขนขึ้นมาใช่ไหมครับ ท่านก็สามารถที่จะสร้างแต่ตรงนี้แหละครับมันคือจินตนาการที่ท่านจะต้องสร้างขึ้นมาเองว่า มันต้องเป็นส่วนไหนบ้างทีเนี้ย บางทีบางคนไม่ได้เรียน ไม่มีจินตนาการไม่เกี่ยวกับเรียนเนาะไม่มีจินตนาการในการออกแบบขึ้นมาว่าเอ้ยตรงไหนแขน ตรงไหนขาตรงไหนแบบว่าเราต้องตียังไงนะให้มันเป็นลักษณะ อย่างเงี้ยครับคือถ้าเกิดท่านตีลักษณะแบบนี้ได้เนี่ยมันก็จะดูแบบว่าเห็นเป็นแขนเป็นขาใช่ไหมเห็นว่าตรงนี้เป็นปืน เห็นไหมมันก็สามารถเป็นปืนแล้วก็แบบเหมือนอารมณ์ว่าอันเนี้ยมือนะอันเนี้ยปืนนะจับอยู่อะไรเงี้ยครับยังไงก็ได้นะครับบางทีแบบว่าถ้าท่านมีอารมณ์ศิลป์ในการออกแบบท่านก็สามารถใช้จินตนาการไปร่วมไปด้วยก็ได้นะครับบางคนก็ ง่ายๆแบบนี้ก็มองละเป็นคนก็ได้ครับก็คือยังไงก็ได้ท่านก็สามารถที่จะออกแบบตีในจินตนาการของท่านได้ตรงนี้คงไม่ตีเนาะตรงนี้ท่านก็ใช้หลักการเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ใช้ input C ได้นะครับตรงนี้เนาะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนเนาะตรงนี้ตรงนี้ใช้ตรงนี้ตี ในการตีลายครับตรงนี้ใช้ตัวนี้ก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยครับบางทีแบบเราตีกันง่ายๆบางทีเมื่อท่านรู้คำสั่งต่างๆว่ามันอยู่ที่ไหนคำสั่งนี้มันควร จะตียังไงมันควรจะแบบไปอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยครับว่าใช้ยังไงอย่างเงี้ยบางทีการที่จับเครื่องไม้เครื่องมือในการเอามาใช้งานเนี้ยบางทีมันก็สะดวกสบายในการทำงานเพิ่มมากขึ้นเนี่ยแหละครับซึ่งสาเหตุว่าทำไมเราต้องมาเรียนตีลายบางทีแบบว่าถ้าไม่เรียนได้ไหมก็ได้ครับก็ใช้ในการหลักการของการฝึกฝนของตัวเองว่าเราฝึกฝนของเราดูคลิปเยอะๆอะไรเงี้ยครับดูคลิปลองตีตามบ่อยๆแต่ความเขาเรียกอะไรนะความขี้เกียจมันเยอะครับบางทีเราก็ ขี้เกียจตีเนาะพูดง่ายๆตรงๆเลยเนาะบางทีแบบเราแบบไม่มีเวลาที่จะมานั่งดูเวลาศึกษาอย่างเงี้ยมันก็ลงท้ายเหมือน ภาษาอังกฤษอะครับ เราเรียนด้วยตัวเองได้ไหมมันก็เรียนด้วยตัวเองได้ครับแต่ถามว่าแล้วทำไมไม่เรียนด้วยตัวเองล่ะเพราะว่า มัน บางทีเราไม่รู้เคล็ดลับของการเรียนเนาะเราก็เลยต้องไปหาสถาบันหรือหาคนที่สอนให้เราเนี่ยบางทีมันจะช่วยให้เราได้เป็นได้เร็วเพิ่มมากขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้เนาะท่านก็ลองไปฝึกฝนดู จบแล้วครับ เอาตัวนี้ให้จบก่อนเนาะ โอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วที่เหลือท่านน่าจะ ตีต่อได้เนาะก็ประมาณนี้ครับในการของก่อนเวลาที่ ท่านไปจ้างเขาสอนจ้างเขาตีลายให้กับท่านเนาะว่าเบื้องหลังเขาทำงานกันยังไงเบื้องหลังเขาตีกันแบบไหนอะไรยังไงครับก็ท่านก็ได้เรียนรู้แล้วเนาะว่า อะไรที่มันไม่จำเป็นจะต้องตีอะไรที่มันสามารถ Copy โยนไปได้ท่านก็โยนไปอันไหนที่แบบว่าไม่ต้องเก็บรายละเอียดทั้งหมดบางทีก็ไม่มีความจำเป็นท่านก็ไม่ต้องไปเสียเวลาเก็บเนาะรวมถึง ลักษณะของการตีคนเนี้ยครับบางทีแบบว่า บางคนก็ มีอารมณ์ศิลป์สูงเนาะอารมณ์ศิลป์อะไรเงี้ยครับก็ได้ครับไม่ใช่ปัญหามันก็แล้วแต่คนนะครับว่าเราจะใส่อารมณ์ของตัวลวดลายของเก็บรายละเอียดครบทุกอย่างได้ไหมอะไรเงี้ยก็พยายามที่จะลองมองในมุมกว้างๆครับลองซูมเอาซูมอินอะไรเข้าไปดูว่าชิ้นงานของเราที่การตีออกมาแล้วเนี่ย มันโอเคไหมมันเป็นแบบสิ่งที่เราจำเป็นที่เราต้องการไหมจำเป็นจะต้องใส่แสงไหมจำเป็นจะต้องใส่เก็บรายละเอียดทุกอย่างไหมอะไรเงี้ยครับเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามผมมาเนาะในการดู ตีลายนะครับก็อย่าลืมติดตามคลิปต่างๆว่าผมก็พยายามจะสร้างคลิปมาให้ท่านพยายามได้ศึกษาร่วมๆกันเนาะว่า จะได้ มีอะไรได้ช่วยๆกันว่างั้นเถอะเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ